อ้าวและครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Steve Ghost Hunter นะ วันนี้ผมจะมาเล่น phasmophobia ในด่าน Fortuner นะฮะอ้าวงงกันดิอะไรคือ Fortuner นะฮะ ด่านคุกกี้เจอกันแล้วเอ้ย ผีชื่อว่าเรมอนเลวิสนะฮะ quest ก็จะมีใช้กางเขน ใช้โทรโข่งใช้ผีล่า เอ้ย ใช้คำว่าใช้เลยเหรอ ให้ผีมาล่าเรานะฮะ แล้วเราก็ต้องมีชีวิตรอด ออกมาให้ได้นะ ผมจะไม่หาหลักฐานในเกมนี้ เพราะว่าด่านมันใหญ่นะฮะ คือเราไม่มีโอกาสที่จะหาหลักฐานได้เลยขึ้นอยู่กับว่าผีอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าผีอยู่ไม่ไกล เราก็พอจะมีโอกาสในการหาหลักฐานบ้าง นิดหน่อยนะฮะ มันหาได้นิดหน่อยนะ มันไม่ได้แบบว่า สุดนะครับ มันสุดไม่ได้เพราะว่า เวลาเรามีจำกัดนะฮะ อีกไม่นานผีก็จะล่าแล้วอะไรแบบนี้นะ เบรกเกอร์ไม่ได้อยู่ใกล้นะ อาจจะเป็นชั้น2ก็เป็นได้ ไปฮะ เดี๋ยวเราไปหาเบรกเกอร์ก่อน ส่วนผีก็ชิวๆ ถ้าไม่เจอเราก็แค่รอให้มันล่านะฮะ แน่นอน ใช่ ผมจะรอให้มันล่า เพราะผมไม่กล้า ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ไม่กล้าดิ เพราะผมไม่กล้าหาหลักฐาน เพราะผมกลัวโดนผีตอก เฮ้ย มีเสียงโยนของว่ะทุกคนแถวนี้ อยู่ในนี้เหรอ เฮ้ย เจอตัวแล้วฮะ ผีอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราหาเบรกเกอร์ต่อเลยนะครับ เอาจริงๆ ส่วนหนึ่งที่ผมไม่หาหลักฐาน เพราะว่าผมกลัวตายเว้ย คือเกมเนี้ย มัน เป็นเกมที่ จะอธิบายไงดีอะ คือ timing มันสำคัญนะฮะ เข้าใจไหม timing มันสำคัญนะเว้ย เราต้องรู้ว่าผีจะเกิดเมื่อไหร่อะไรแบบเนี้ย มันเกิดจากการที่เราเล่นบ่อยๆอะฮะ เอ้ย เดี๋ยวไม่ได้อยู่ชั้น2เหรอ โอ้โห เบรกเกอร์เกิดในคุก โอ้โห แม่ง เย็ดเครมันเกิดในคุก oh my god แต่ว่าผีเกิดชั้น2ครับ ถ้าเกิดว่าเจอฮันตูนี่เล่นยากเลยนะฮะ ไม่ดิมันก็ไม่เชิงว่าเล่นยาก แต่ว่ามันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ผมน่าจะหลอนไปเอง คือ โหทุกคนกว่าเราจะเดินไปเดินกลับนะฮะในการเปิดเบรกเกอร์คือมันกินเวลามากๆเลยนะฮะ คือตอนนี้ผีไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าเรารู้ตำแหน่งมันแล้ว แต่ปัญหาคือเบรกเกอร์ฮะไม่โอ้โหแม่งอยู่ซ้ายว่ะทุกคนโอเค เนี่ยทุกคนกว่าเราจะเดินหาเบรกเกอร์กว่าจะหาห้องผีค่าสติของค่าลิ้นไก่สั้นขออภัยฮะ ค่าสติของเรามันลดไปเท่าไหร่แล้วไม่มีใครรู้ตัวผมเองก็ไม่รู้นะฮะยกเว้นผีที่รู้นะ มีแค่ผีเท่านั้นที่รู้แล้วมันก็จะออกมาล่าผมใช่ไหม โอเคถ้าเราไม่เจอฮันตูนะ ก็ดีไปนะฮะ เพราะว่าเราไม่ต้องมาเสียเวลาเดินไปไปไปกลับกลับนะฮะ ถ้าเจอจีนยิ่งดีเลยแม่งไม่ปิดเบรกเกอร์ อะไรแบบนี้ฮะแบบไม่ปิดเลยอ่ะก็ดี ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินไปเปิดใหม่ไง โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการ เปิดไฟก่อนนะฮะเราคือยังไงผมก็น่าจะเล่นตรงนี้แหละ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องดูความเป็นไปได้นะครับว่าผีมันจะมาถึงนี่หรือไม่ ถ้ามันมาถึงก็ easy เลยเกมนี้นะสบายเลยอะเอางี้ดีกว่านะฮะ เราจะเอา กล้องวิดีโอ แล้วก็ ไฟฉายเอ๊ะไฟฉายดีปะวะ ไฟฉายไฟฉายแล้วก็ ชิ้นต่อไปผมจะเอาเป็นจุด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 กางเขนดีปะวะ เอาเป็น spirit box ละกันโอเค คือด่านคุกเนี่ยเราสามารถจุกได้นะฮะจุกบันไดได้ แต่เราก็ต้องเก็บมุมดีๆอ่ะอย่าให้ผีเห็นแม้แต่นิดเดียวนะฮะไม่งั้นมันจะสามารถ เก็บ stack จาก Line of Sight ได้นะจ๊ะ ขึ้นทางนี้ไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะวิ่งลงบันไดตรงนี้ไม่ดิตรงนี้มันไกลไปฮะ ไม่ควรเท่าไหร่ เราต้องวิ่งลงบันไดนู้นฮะเพราะว่าบันไดนู้นอยู่ใกล้กว่า และเราก็จะวิ่ง มาตรงกลางครับหรือว่าจะวิ่งเข้าบันไดห้องน้ำก็ได้เช่นกันครับ ไหนดูซิมี ghost orb หรือเปล่า มีหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นว่ะ ผมว่าแม่งคลุมเครือว่ะ คือ ตอนแรกที่ ผมว่า เดี๋ยว ทุกคนครับ ผมคิดว่านะเราไม่ควร เข้าไปลึกเกินนะ เพราะว่าเราไม่ แน่ใจ แล้วนะฮะตอนนี้ว่าผีอยู่ตรงไหน คือเราเจอมันครั้งแรกเนี่ยคือตรงนี้ใช่ไหมใช่แล้ว แต่มันก็เงียบไปแล้วฮะ เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาอยู่ ตรงไหนนะฮะ แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันออกได้ทางเดียวนะ คือถ้าเรา โดนล่าเนี่ยคือตายเลยนะฮะ โดนตอกกันเลยทีเดียวเชียวน่ะ คือถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้เขาล่านะ เพราะว่าหลักฐานมันไม่น่าจะได้หาหรอกครับ จริงไหมล่ะ เนี่ยมันเงียบไปเลยครับ คือเราต้องถือโทรโข่งอ่ะแล้วแม่งมี quest ใช้กางเขนด้วย คือตอนเนี้ยยัง ไงก็ได้ครับผมอยากให้เขาล่าว่ะ มันยังไม่ล่าว่ะเอางี้เราจะจัดชาเยกับดีมอนออกไปเลยครับ เพราะถ้าไปส่องตัวนี้จริงเนี่ยมันก็น่าจะล่าไปแล้วนะเพราะเราก็เข้ามาสักพักหนึ่งแล้ว นั่นแหละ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 โอเค เอา ถ้าเป็นไปได้นะเอาจริงๆผมอยากเล่นด้านหน้าว่ะ ผมไม่อยากขึ้นไปชั้นสองเลยครับ เอาจริงๆชั้นสองมัน ต้องเดินขึ้นไปอะฮะผมขี้เกียจอะเข้าใจไหม เอางี้ผมคิดว่า ระหว่างเนี้ยไม่มีอะไรทำเลยว่ะ ผมว่าเอาของมาเตรียมไว้ ด้านในก่อนดีกว่า แล้วพอมันล่าแล้วค่อยเดินหาอินโฟทีเดียวจบๆไป ผมว่ามันอยู่ในนั้นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าห้องไหนไง นึกออกไหมมันอาจจะเป็นห้องด้านในสุดก็ได้หรืออาจจะเป็นห้อง เขาเรียกว่าอะไรห้องคนไข้อ่ะ ผมไม่ค่อยเข้าไปนะทุกคนห้องนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู มันเป็นห้องที่แบบอยู่ลึกมากๆเลยผมไม่ค่อย เคยเข้าไปอยู่ครั้งสองครั้งเองครับ อะไรแบบเนี้ย เมื่อไหร่จะล่าวะล่าดี โอ้สวยสวยโอเค มาจากชั้นบนป่ะ ต้องชั้นบนอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบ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  ใช่ฮะอยู่ชั้นบนเฮ้ยเราเล่นตรงนี้ได้ทุกคน ทำพาราโบลิกให้ผ่านก่อน เฮ้ยไปไหนอะ เดินช้าครับเดินปกติ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มาจากตรงไหนนี่ ยังไม่คุยยังไม่คุยโอเค เรามีข่าวดีแล้วฮะข่าวดีนั่นก็คือเราสามารถเล่นตรงนี้ได้แล้วเพราะว่าผีไม่ได้อยู่ไกลมากนะฮะ ใช่แล้วมันคือข่าวดี แต่ข่าวร้ายก็คือผมจะทำ quest กางเขนยังไงใช่ไหมนั่นแหละคือปัญหาแหละ เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนครับไม่ว่าอะไรจะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะล่อผีมาเลยนะ กางเขนอ่ะมันจะใช้มันจะทำง่ายมากครับถ้าเป็นด่านเล็กนะ ถ้าเป็นด่านใหญ่ก็อาจจะยากนิดนึง ผมจะใช้ประมาณ2ทูบพอแล้ว เอาอะไรมาดีไฟ เอาเกลือมาด้วยครับ ไอ้เกลือเดี๋ยวค่อยดีกว่า เอากล้องถ่ายรูปเอามาโอเค ล่อมาได้ยูเอาจริงแล้ว แต่รูปผีเนี่ยสิเราจะได้หรือเปล่าไม่รู้ฮะ เราต้องเปิดไฟตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า จะได้เห็นผีไง โอเค มาแล้วว่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามาจากชั้นบนหรือมาจากฝั่งขวา เอ้ยชั้นบนถูกแล้วถูกแล้ว นี่ไงมาจากบันไดนี้ทุกคนโอเค มาแล้วมาแล้ว อ๋อมันอยู่นี่เห็นปะวะ มาแล้วมาแล้ว เหยียบเกลือ ชอเรียบร้อย เฮ้ยมันคุยแล้วสวย มันอยู่ไม่ไกลนะฮะ มันอยู่ไม่ไกลเลยเพราะว่าแป๊บเดียวผมคิดว่ามันน่าจะเป็นห้องนี้ว่ะ เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นห้องนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่เอาไปฉายมาก่อน เกลือเดี๋ยวค่อยปั๊มทีเดียวก็ได้ เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นห้องนี้ครับ เดี๋ยวนะกางเขนอะไรวะนี่เอามา ห้องใกล้ๆเลยอ่ะผมเดานะฮะอันนี้คือการคาดเดาล้วนๆนะ ถ้าอยากเห็นกระตาต้องไปชั้นบนนะ ผมลืมดูว่ามัน กระพริบแบบไหนด้วยดี ไม่เป็นไรเนี่ยผมว่าเป็นห้องนี้ครับไม่ก็ห้องออฟฟิศตรงนี้ ใช่ไหมผมไม่รู้นะ เว้ยแต่ห้องนี้ของมันค่อนข้างเป็นระเบียบว่ะไม่รู้ว่ะ ปิดไปก่อนครับ ไม่ก็ออฟฟิศตรงเนี้ย เฮ้ยใช่ อยู่นี่ครับอยู่นี่โอเค วางไปเลยครับใช่อยู่ออฟฟิศจริงๆฮะ ลงกลเจอแล้วทำไงได้ จะถอนตัวแต่ใจมันไม่ยอมห่าง ลงกลเจอแล้วคงต้องยอมเจอทุกอย่าง ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย โอ้ผมลืมตัดผีว่ะมาจะร้องเพลง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะ ไอเดี๋ยว ดิวเจนไม่ใช่ทาเยไม่ใช่ไรจูไม่ใช่โอเค โมลอยไม่รู้ว่ะ เฮ้ย เยดโดแม่งดอทกางเขนไม่ใช่สปิริตฮะ Phantom เหรอ สองได้ปะ ปิดประตู เชี่ยมันจะเข้ามาปะวะ เชี่ยมันเข้ามาฮัชชา ไม่เห็นไม่เห็น รอดแล้วรอดแล้ว ลงกลเจอแล้วทำไงได้ โมลอยผมว่าไม่น่าใช่ว่ะโอบาเกะก็เหมือนกัน Mimic ไม่น่าใช่นะแต่เดี๋ยวดูไปเรื่อยกัน Twin ไม่ใช่แน่นอนฮันตูไม่ใช่ โยไคไม่ใช่ โกเลียว ไม่รู้โอนิไม่ใช่ เชดใช่ปะวะไม่น่าใช่นะครับ เอ้ยเกมนี้ยากกว่าเนี่ย Phantom ไม่ใช่ มันไม่ได้หายตัวนานนะฮะ ใช่ไหม จินไม่รู้อ่ะดิยังไม่ได้ test จินเลย โอเคครับ ตอนนี้มันเสียไป2 ทุ่มแล้วความยากของเกมนี้คือ กางเขนครับทุกคน กางเขนเว้ยความยากเลยอันนี้เพราะว่า ห้องที่มันอยู่อ่ะมันกว้างเกินไปนะครับ มันใหญ่เกินไปแล้วก็ใหญ่เกินใครน่ะ มันเลยทำให้กางเขน ไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ 2 ทุ่มสุดท้ายแล้วว่ะ ยัดเข้เราเจอตัวตึงซะด้วย เอ้ยเดี๋ยวผมว่าก่อนอื่นเนี่ยผมว่า เอาไอ้นี่มาก่อนดีกว่าเกลือฮะ คือเกมเนี้ยผมไม่น่าจะเอารูปผีเพราะว่าแม่งไม่น่าจะได้ครับ มันไม่น่าจะได้อะฮะรูปผีอะแต่ว่า เราสามารถปั๊มรูปโดยใช้เกลือได้ครับ แต่เกมนี้ถามว่ามีโอกาสตอบผีผิดไหมมีอยู่นะเพราะว่าเราไม่ได้เทสสุดทุกตัว ใช่ไหม อันนี้อะไรวะเกลือโอเคคือ Onryo เนี่ยผมไม่ได้ test แน่นอน แล้วผมคิดว่าผมจะไม่ test เพราะผมขี้เกียจอะเข้าใจไหมขี้เกียจอะ ขี้เกียจอะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเราโรยไปเลยครับตรงนี้ เฮ้ย โรยไปเลยแค่นั้นแหละ เหลือกางเขนนี่แหละแม่งจะติดให้เราหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ไปผมคิดว่าเราขึ้นไปชั้นบนเลยดีกว่า ผมจะไม่ได้เช็คจินนะเดี๋ยวขอเช็คจินอีกทีหนึ่ง เช็คแบบเช็คจริงๆอ่ะ นี่ฮะ มัน เกิดออฟฟิศนะฮะ เดี๋ยวรู้เลยว่าใช่ หรือไม่ใช่นะครับ จับประตูว่ะชัดเจนนะเฮ้ยลืมเปิดไฟตรงนี้ว่ะ เฮ้ยติดแล้วติดแล้วกางเขนติดแล้วฮะ สวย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  แต่รูปอ่ะเดี๋ยวค่อยถ่าย ในเกมนี้ผมคิดว่าผมจะไม่เล่นกางเขนจนกว่าผมจะรู้ว่าผีเป็นตัวอะไรนะฮะ เปิดไฟดิเปิดไฟดิ เอ้ย จับประตูครับจับประตู เนี่ยตรงไหนก็ได้เนี่ยมุมนี้ก็ได้ฮะเราก็ยืน จังก้าไปเลยฮะยืนแอคไปเลย เดี๋ยวเรามาทวนผีสักนิดนึงครับสปิริตไม่ใช่ Wraith ไม่ใช่ Phantom ไม่ใช่ Poltergeist ไม่รู้ว่ะ Banshee เหรอไม่น่าใช่นะฮะเพราะว่าพฤติกรรมมันเนี่ยไม่ได้มีการ stalker ผมเลยแม้แต่น้อย แต่มันย้ายห้องนะไม่ใช่โกเลียวตัดไปเลย เพราะตอนแรกมันอยู่ตรงนี้นะฮะ Poltergeist ไม่รู้ Mare ไม่รู้ Yurei ไม่รู้ฮะ โอบาเกะไม่น่าใช่ว่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ปิดเบรกเกอร์ว่ะโอเค เฮ้ย ชิบหายแล้วแอบก่อนเลยครับ แอบก่อนครับตอนนี้ แอบก่อนครับ ชั่วโมงนี้ต้องแอบก่อนโอเครอด ปิดเบรกเกอร์ไม่ใช่จินวะ ตัวอะไรเนี่ย ผมว่า เป็นตัวธรรมดาฮะ หยุดยังอ่ะ ผมว่ามันต้องเป็นตัวไหนสักตัวที่ผมตัดออกไปแล้วอะ เอาอย่างนี้ Poltergeist ผมไม่รู้ว่ะ Mimic ไม่น่าใช่นะ Mimic เนี่ยไอ Moroi เนี่ยไม่ใช่แน่นอน เราเจอความยากของเกมนี้แหละ ความยากก็คือเราไม่รู้ว่าผีตัวเนี้ยเป็นผีอะไรกันแน่ครับทุกคน คือเราไม่รู้อ่ะ เราไม่ได้หาหลักฐานด้วยไง คือ มันเป็นโหมดที่เล่นยากอ่ะ นี่ไงมันปิดอยู่ครับ มันปิดได้ไม่ใช่จิน เรามานั่งทวนผีก็ได้อ่ะ เดี๋ยวเรามานั่งทวนผีใหม่นะเอาออกก่อน แป๊บนึง สปิริตไม่ใช่ใช่ไหม เพราะมันลากก่อน3 นาที Wraith ไม่ใช่เพราะเหยียบเกลือ Phantom ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้กระพริบนานนะครับ แต่เมื่อกี้ผมจะดูใหม่ไง อาจินไม่ใช่ Banshee ไม่ใช่ผมคิดว่า Poltergeist ไม่น่าใช่นะผมฟังดูแล้ว แต่ ก็ยังไม่เห็นกับตาไง Mare ไม่รู้เลยว่ะเอาพูดตรงๆเลยไม่รู้ฮะ Revenant ไม่ใช่เฉดไม่ใช่ เฉดไม่ใช่ Oni ไม่ใช่ Demon ไม่ใช่ Yokai เนี่ยเดี๋ยวผมจะเช็คใหม่ครับ Hantu ไม่ใช่ Goryo ไม่ใช่ Twin ไม่ใช่ Myling ไม่ใช่ Raiju ไม่ใช่มันไม่ใช่ผีวิ่งเร็วนะตัวเนี้ย เนี่ยไม่ใช่หมดเลยครับ The Mimic ยังไม่ได้เช็คเหมือนกัน คือเรามีโอกาสที่จะเจอ Mimic เดินปกติทั้งเกมนะผมบอกก่อนนะ ผมก็จะยังพูดเสมอว่า The Mimic เนี่ยเป็นผีที่อันตราย อันดับต้นๆของเกมนี้ครับ บางทีมันไม่ได้วิ่งเร็วเสมอไปนะไอตัวเนี้ย ผมเคยเจออยู่ครับแม่ง ไม่ได้ก๊อป speed นะแต่แม่งก๊อปพฤติกรรมแทนนะแม่งดูโคตรยากเลย มันล่าปะวะผมกลัวเดินไปจ้าเอ๋วะ เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน อันเนี้ยผมจะเล่นบนเนี้ย แต่มันเหลี่ยมไงมันชิงปิดไฟไปก่อน มันเกิดตรงนี้ครับ ใช่ถ้าจะเช็คเฉดเหรอง่ายๆเลย จุ่มแม่งเลยครับตรงเนี้ย <laughs> เรานั่งจุ่มไปเลยเว้ยตรงเนี้ย ดูซิว่าจะย้ายไหม แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะแต่อาจจะหรืออาจจะใช่ก็ได้เอางี้ผมไม่ชัวร์ว่ะ บางครั้งเราเล่นเกมนี้เราก็คิดไปเองครับ เฮ้ย ไปแล้วผมอะ ไม่พุ่งครับ กระพริบปกติไม่ใช่โอนี้ ไปแล้วไปแล้วจู้ เราปั๊มรูปก่อนไหมทุกคน หยุดยังหยุดแล้วเนาะ ยังไม่หยุดเหรอ ไอเนี่ยไม่ใช่โอบาเกะไม่ใช่แน่นอน มัน ดูยากนะตัวเนี้ย ลืมว่ะผมลืมเช็คโยไคว่ะ แต่ไม่น่าใช่นะผมแอบเนียนอยู่นะเว้ย ไม่ใช่แล้วสองตัวเนี้ย โอ้โหปิดเบรกเกอร์ซะด้วยฉลาดจัดไอเวนนี่ เดี๋ยวปั๊มรูปก่อนครับเดี๋ยวลืม หมดยังวะเนี่ย หมดแล้วปะโอเคหมดแล้วหมดแล้ว มันฉลาดนะเนี่ยตัวนี้ เหลือรูปเดียวอะ โปรตุไกส์แมยูเลเชด เฉดไม่ใช่ครับมันไม่ใช่แน่นอนแหละ มันไม่ใช่เลยอะ โปรตุไกส์แม มันไม่น่าใช่นะโปรตุไกส์ เดี๋ยวผมขอไปเปิดเบรกเกอร์ก่อนผมว่าเกมนี้เราอาจจะต้องเดาอะ มันมีโอกาสเป็นไปได้หลายตัวเลยนะ อาจจะเป็นยูเลหรือไอออนเรียวก็ได้ครับ เป็นไปได้หมดเลย Yurei ก็ได้ Onryo ก็ได้ครับ เพราะ Onryo เราไม่ได้เช็คไง นึกออกไหมเราไม่ได้เช็ค Onryo ตั้งแต่แรกอะ แต่ถามว่าถ้าเช็คตอนนี้ทันไหมทันอยู่ ผมว่าแต่ว่ามันอาจจะเสี่ยงหน่อยนะการเช็ค Onryo เนี่ย แต่เราต้องเปิดเบรกเกอร์ครับตอนนี้ คือเราต้องออกไปเอาธูปใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เราต้องออกไปเอาเทียน ล่าเหรอ เหมือนได้ยินเสียงเขาไว้นี่นะ ผมกลัวแม่งเดินมาตรงเนี้ย เราเดินแอบๆหน่อยครับ อ้อไม่ล่าเหรอโอเค เราลองเช็ค Onryo ไหม ยังไม่ล่าเลยวะอันนี้ผมจับเวลานะสปิริตปะวะเนี่ย มัน3 นาทีนะแต่ว่าผมจับเวลาคาดเคลื่อนอะ ผมจับเวลาช้าไปนิดนึงอะฮะเดี๋ยวลองดูอีกรอบ3 นาที ฮะ เมื่อกี้ผมหูฝาดปะวะ ก็ยังเดินปกติเหมือนเดิม มาดิ ตามถูกว่ะ จ่ายไปเลยครับ ไม่ใช่โยไคจริงๆด้วย จับเวลาใหม่นะผมจับเวลาใหม่เอาชัวร์ เอา ผมตายอีกแล้วโอ้ my god ตัวอะไรอ่ะเกมนี้เล่นยากอ่ะเกมนี้ยากมากๆเลยอ่ะ เฮ้ยดูศพผมเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ Banshee เหรอ เฮ้ยเอาดีๆนี่คือ Banshee จริงเหรอวะทุกคน คิดว่ามันเป็น Banshee จริงๆเหรอ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดเหมือนผมไหมผมว่าแม่งไม่น่าใช่อ่ะ อันนี้คือ Banshee จริงเหรอวะแม่งไม่ทำหายเลยทุกคน อีเวนต์ก็ไม่อีเวนต์ทุกคนคิดดูดิ What the fuck อะไรครับเนี่ยอุ้ย โดนผีหลอกเต็มๆเลยว่ะเย็ดเคแม่ง เวลาที่มีชีวิตอยู่รอดนะครับก็คือ25นาที31วินาทีนะฮะ เฮ้ย Banshee จริงเหรอวะ มันไม่ใช่อ่ะทุกคน คือ Banshee เนี่ย มันจะ stalker ผู้เล่นนะเว้ย คือแบบมันคือ พฤติกรรมตัวเนี้ยคือมัน อยู่แต่กับที่อะฮะ มันไม่คือมันไม่มาอีเวนต์เลยอะทุกคนนึกออกไหม มันไม่แม้แต่จะอีเวนต์เลยอะมันไม่เคยอีเวนต์เลยอะเดี๋ยวเรามาดู detail กันฮะ อีเวนต์ป่ะอาจจะอีเวนต์แหละ เนี่ยทุกคนดูดิศูนย์เนี่ยเห็นไหมอีเวนต์เนี่ยศูนย์นะเรามาดู detail ให้ละเอียดกันเลย อันนี้ไม่นับ เอานะอันนี้คือ detail ของผีนะฮะ ดูดิแค่1,000 เมตรเองอะ ใช่ไหม1,000 เมตรมันโยนของเล่นของอะไรก็ว่าไป จับประตู39ครั้งปิดเบรกเกอร์ไป2ครั้งใช่ไหม interaction ไป218ครั้ง ability use 3ครั้งผมไม่รู้ว่าแม่งใช้ไปเมื่อไหร่ตอนไหนนะฮะ เนี่ย อีเวนต์ไป0ครั้งอ่ะมันไม่อีเวนต์เลยอ่ะทุกคนคิดว่ายังไงอ่ะ ผมก็คิดว่าเป็นตัวอื่นดิ ผมถึงบอกไงว่าเกมเนี้ยผมว่าแม่งต้องเป็นผีสักตัวหนึ่งที่ผมตัดออกไปแล้วแต่ผมไม่รู้ไง แล้วมันเดินกลับมาต่อผมต่อโอ้โหแม่งเย็ดครี Banshee ตัวนี้แม่งตึงว่ะผมชอบนะฮะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การโดนต่อของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะโอเคแล้วเจอกัน ด่าน อะไรดี ไม่โรงเรียนก็อาจจะเป็นด่านใหม่นะฮะ โอเค แล้วเจอกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย